เพื่อนชมกันนะครับนี่ครับเข้าที่ถอนเงินนะครับเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่จำนวนเงินนะครับผมจะถอน 1,200 บาท จากครั้งที่แล้วที่ผมเล่นได้นะครับโอเคครับกดยืนยันเสร็จแล้วเราเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ รอการยืนยันสถานะนะครับโอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับนี่ตอนนี้ 15:25 น.นะครับเราเข้าไปผมใช้ K-Banking นะครับเรากดเข้าไปดูครับนี่ครับ 1,200 มาแล้วครับ โอเคครับเขาโอนเข้ามาให้แล้วครับ 1,200 บาท โอเคครับตอนนี้เวลา 15:26 น.โอ้โหโอนไวมากๆครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมที่ Channel ทีเด็ดเคสโยกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกมสล็อตโรมาวันนี้ผมจะใช้ทุนเพียง200 บาทเพื่อมาปั่นหาเงิน 1,000 บวกๆให้เพื่อนๆชมกันนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มปั่นกันในวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆของทางแอดทีเด็ดสล็อตมาฝากกันนะครับเพียงเพื่อนๆเข้ามาสมัครกันในวันนี้รับไปทันที 1,000 บาทเพื่อนๆสามารถสมัครได้ผ่านใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มปั่นกันดีกว่าครับ โอเคครับมาแล้วครับมาถึงโอ้โหไม่ได้ครับคอลอสเซียมมา เอาละครับ1 combo มาแล้วครับ 13.5 นะครับ ตอนนี้ผม bet อยู่ที่13บาท50 สตางค์เอาครับลุยต่อครับ วันนี้ใช้เสียงดังไม่ได้นะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับเอาครับเสียดายครับ combo ไม่มาครับ bet 30เลยครับรอบนี้เอาครับลุยครับ โอ้โหมาครับโล่มาแล้วครับ โอ้โหเอา แจกกันเรียงกันแบบนี้ครับ อาวุธช่อง3จะมาหรือเปล่าไม่มาแต่โล่มาเพียบเลยครับ โอเคเอาครับช่องที่2เอาครับ มาแล้วครับ4 combo ครับ เอาครับ5 combo มาครับวันนี้มาดีมากๆเลยนะครับ โอ้โหเรามาดูกันครับว่า spin ฟรี5ครั้งเราจะได้กันเท่าไหร่ครับเป็น30 บาทลุยครับลุยครับ ช็อตนี้นะครับ จะบอกว่าหนักแน่นมากครับ ตอนนี้บวกอยู่ที่160นะครับ โอ้โห สิงโตกับองุ่นมาครับรอบนี้ โอ้โห ยังครับ ลุยต่อครับอ้าวครับ เหลืออีก1รอบ โอเคจะกันลงมาไหม จะกันมาครับ ตอนนี้เราต้องลุ้นองุ่น2ลูกนะครับไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆตอนนี้เราบวกอยู่230แล้วนะครับเหลือ spin ฟรีรอบสุดท้าย โอเคสวยงาม โอเคครับ องุ่น ตอนนี้จบไปที่240 บาทตอนนี้ยอดเรา350แล้วนะครับผมเพิ่ม bet อีกแล้วนะครับเพื่อนๆรอชม โคลอสเซียมมาคู่กันครับแต่ไม่ได้ครับดอกนี้เสียดายมากๆครับแต่ไม่เป็นไรครับลุยกันต่อ เอาครับเพื่อนๆดอกนี้30 บาทครับ ลุยกันต่ออาวุธมาเพียบเลยครับแต่ไม่เรียงกันนะครับ โคลอสเซียมมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรียงๆครับ โอ้โห เอาละครับเพื่อนๆผม เสียไปหลายไม้แล้วครับยังไม่ได้กลับคืนมาเลยครับ โอ้โหทุนผมเหลือ72แล้วนะครับแต่ผมก็ยังยืนหยัดที่จะสู้ต่อนะครับเพื่อนๆอย่าไปปรับ bet ลงนะครับจังหวะแบบนี้ผมว่ามันมาแน่นอน นี่ครับมาอีกแล้วครับโลก็มาครับ เอาครับ3 combo ไม่เป็นไรครับบวกมาอีก60ครับ เอาครับหากันต่อครับ โจนเจียนจะหมดแล้วครับทุนผมแต่ไม่เป็นไรครับ เราสู้ครับยังไงผมคิดว่ามัน ต้องได้แน่นอนครับ เอานะ โอ้โหเป็นไงครับเรียงกัน5เลยครับ225จากการตกลงมาอีก โอเคสวยครับลอโล่ครับกับอาวุธช่อง2อาวุธโอ้โหมาทั้งคู่ครับ โอ้โห combo set ครับผมบอกเลย combo เหมือนเซตมาครับ spin ฟรี4ครั้งอีกแล้วครับ โอ้เสียดายครับเพราะสิงโตไม่เรียงกันครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะไป spin ฟรี4ครั้งด้วย bet 45 บาท ตอนนี้เป็นเวลา 1:00 นนะครับผมเสียงดังไม่ได้นะครับแต่ผมบอกได้เลยครับว่า โอ้โหผมอยากจะเฮจริงๆครับดอกนี้300กว่าบาทแล้วที่บวกเข้ามา spin ฟรีรอบสุดท้ายเป็นยังไงครับยังได้อยู่ครับรอ combo ที่2อยู่ครับ มาครับแจกัน6ใบครับ120 บาทตอนนี้ ยอดรวมสะสมไปที่495ครับเข้ามารอบนี้ ได้มา500แล้วครับตอนนี้เอาไงต่อดีครับ จะปรับ bet ขึ้นหรือลงดีครับปรับ bet ขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับโอ้โหรอบนี้ครับ โอ้โหเป็นไงครับองุ่นมาครับแจกันมาครับมาเรียงเรียงเรื่อยๆครับ เรื่อยๆมาเรียงๆครับโอ้โหทั้งโล่และองุ่นตกลงมา combo ที่4อีกแล้วครับเข้าไป spin ฟรีด้วย bet 60 บาทครับ สบายสบายครับวันนี้โอ้โหแจกันตกลงมาครับ สวยงามมากๆครับองุ่นนี่ครับ6 combo แล้วครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดครับไม่ได้7ไปเลยวะ เข้าไป spin ฟรี10 ครั้งนะครับแล้วเข้าไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับโอ้โหองุ่นมา จากการตกลงมาหรือเปล่าไม่มาครับเหลืออีก8ครั้งครับสบายๆ เอาละครับ โอ้โหผมว่าคลิปนี้จะสั้นแน่นอนนะครับถ้าผมจะเอาแค่1,000 เดียวตอนนี้400กว่าบาทบวกอีก300นะครับ อาวุธไม่มาครับเสียดายครับไม่เป็นไรครับลุยต่อครับโอ้โหจะกันเรียงกันแบบนี้ ยังไงครับ โอ้โห อาวุธช่องแรกไม่มาแต่แจกันมาครับรอบนี้องุ่นตกลงมาเป็นคอมโบที่2ครับสวยงามครับ วันนี้ลื่นไหลจริงๆนะครับโอ้โหเป็นไงครับโล่มาเพียบเลยครับ เอาครับเราไปต่อครับองุ่นก็มาครับ480แล้วครับตอนนี้ที่บวกมา เหลือสปินฟรีอีก5ครั้งนะครับ โอเคครับอาจจะกันมาครับ อาวุธไม่มาแต่โล่มาครับ ตอนนี้เราต้องลุ้นอาวุธ2อันนะครับอาวุธมาอันเดียวครับแต่โล่มาโอ้โหอาวุธตกลงมาเรียงกันอีกครับ สวยงามมากๆครับบวกอีก80มาอีก620บาทแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ คอมโบมาดีจริงๆครับอยากให้เป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ บางวันก็มาเร็วบางวันก็มาช้าแต่มาแน่นอนครับสล็อตโรม่าในช่วงนี้ เหลือปั่น free spin อีกรอบเดียวนะครับเอาครับ โอเคครับ ได้ยอดผมแล้วนะครับสำหรับวันนี้
โอเคครับ การเล่นที่ดีควรมีเป้าหมายและผมว่า 500 ถึง 1,000 บาทถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับต่อวัน สุดท้ายนี้ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่ Channel ทีเด็ดเคล็ดโยกกันด้วยนะครับ และย้ำกันอีกทีครับกับกิจกรรมของแอดทีเด็ดสล็อตเพียงเพื่อนๆสมัครเข้าไปเล่นกันในวันนี้ รับไปทันที 1,000 บาท สามารถสมัครได้ผ่านลิงก์ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะครับเพื่อนๆ